ด่วนพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองรอบนี้บ้าง หลังคาเปิด น้ำท่วม ลูกเห็บตก ฝนตกหนักบางพื้นที่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลูกพยาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามการพยากรณ์อากาศ สิบห้า วันล่วงหน้า จากผอ.สมควรต้นจาน รวมถึงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองรอบนี้ หลังคาเปิด น้ำท่วม ลูกเห็บตกและฝนตกหนักบางพื้นที่ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟัง ในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศ จากผอ.สมควรต้นจาน สิบห้า วันล่วงหน้า ในช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง ห้า มีนาคม อุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นแล้ว และในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ยังคงมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ และฝนจะค่อยๆลดลงนะครับ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาปกคลุม ก็จะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วย ทิศทางลมมีความแปรปรวน ส่วนภาคใต้ฝนก็จะเริ่มลดลงเช่นกันนะครับ แต่ยังคงมีคลื่นลมที่ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับ เฝ้าระวังต่อไปอีก หนึ่งถึงสอง วัน ช่วง หกถึงแปด มีนาคม ลมเปลี่ยนทิศ เปลี่ยนเป็นลมทิศใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้มีฝน ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะครับ บริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล และคาดว่าประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ ปีนี้จะไม่ร้อนแรงเหมือนปีที่แล้ว และจะมีฝนฟ้าคะนอง หรือพายุฤดูร้อนมาสลับในบางวัน ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ตามข้อมูลที่นำเข้ามาประมวลผลใหม่ ขอให้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของผลกระทบ จากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นในรอบนี้กันนะครับ ภาพข่าวแรกเป็นภาพที่เกิดขึ้น จากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก บริเวณพื้นที่เกาะพะงันสุราษฎร์ธานี จากเหตุฝนถล่มหนัก บริเวณพื้นที่เกาะพะงันสุราษฎร์ธานี ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณรุ่งทิวา นอกจากนั้นแล้วนะครับ นอกจากบริเวณพื้นที่เกาะพะงันสุราษฎร์ธานีแล้ว ยังมีน้ำท่วมบริเวณพื้นที่ ถนนสายเก่า หาดใหญ่สงขลา แยกน้ำกระจาย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทำให้เกิดน้ำท่วมถนนรอระบาย ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากมีด่านบอกด้วยเมืองสงขลาและที่มาจากทันข่าวเด็ด นอกจากนั้นแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่หาดใหญ่สงขลา จากฝนที่ตกหนักบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีหน้าปั๊มปตท.หินควร ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำรอระบายอย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากศูนย์กู้ภัยพะวงจังหวัดสงขลา นอกจากนั้นแล้วนะครับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักบริเวณพื้นที่อำเภอบ้านนาสารก็มีการประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในด้านของนายอำเภอบ้านนาสารนายอุทัยเทือกสุบรรณพร้อมด้วยนายชโนวิทย์ตู้บันเทิงนายกเทศมนตรีบ้านนาสารและนายสนิทชูเพชรปลัดอาวุโสอำเภอบ้านนาสารได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ในแม่น้ำลำพองคลองฉวางอย่างใกล้ชิดเพื่อติดตามสถานการณ์และทำการเปิดประตูระบายน้ำจำนวนสามบานบานละห้าสิบเซนติเมตรนะครับขอบคุณที่มาจากที่ทำการปกครองอำเภอบ้านนาสารนอกจากนั้นแล้วนะครับที่บริเวณพื้นที่ตำบลบ้านนายังได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักบริเวณต้นน้ำตลอดทั้งคืนในช่วงที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วบริเวณพื้นที่ริมคลองลำพูนเฝ้าติดตามสถานการณ์และระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอย่างใกล้ชิดนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับด้านองค์การบริหารส่วนตำบลควนทองแจ้งเตือนประชาชนถึงฝนตกหนักถึงหนักมากทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันอาจไหลเข้าท่วมบริเวณพื้นที่หมู่ที่สามและหมู่ที่สี่ตำบลควนทองเนื่องจากฝนตกหนักและน้ำในพื้นที่สูงยังไหลมาเรื่อยๆนะครับแจ้งเตือนประชาชนขนย้ายเข้าของขึ้นสู่ที่สูงนะครับจากอบต.ควนทองอำเภอขนอมนครศรีธรรมราชนะครับในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนพื้นที่สุไหปาดีนราธิวาสหมู่ที่เจ็ดตำบลริโกเหตุจากน้ำป่าไหลหลากไหลเข้าท่วมบริเวณพื้นที่บ้านลาแลลูวัดนะครับ สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับเนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับทำให้ เก้านาฬิกาของที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านลาแลลูวัดหมู่ที่เจ็ดตำบลริโกอำเภอสุไหปาดีจังหวัดนราธิวาสน้ำในลำคลองสายหลักและสายรองไม่สามารถระบายได้ทันนะครับจึงทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างที่เห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากข่าวด่วนปาตานีส่วนพื้นที่ภาพมุมสูงที่เกาะพะงันสุราษฎร์ธานีนะครับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้นะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันนอกจากนั้นแล้วนะครับแอดมินยังนำเอาในด้านของพื้นที่น้ำท่วมที่บริเวณพื้นที่เกาะพะงันสุราษฎร์ธานีมาให้ดูนะครับน้ำที่ไหลลงจากบริเวณพื้นที่เนินเขารวมถึงในบางพื้นที่นะครับต้นไม้ก็ถูกตัดจนล้นเตรียนเกิดน้ำป่าไหลหลากดินสไลด์และน้ำทะเลหนุนนะครับ ขอบคุณที่มาจากคุณรุ่งทิวา นอกจากนั้นแล้วนะครับ ผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนอง ยังได้รับผลกระทบในสองอำเภอ ของบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที เกิดพายุฝนฟ้าคะนองถล่มในพื้นที่ สอง อำเภอ สอง ตำบลและ สาม หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายในบางส่วนจำนวน หนึ่งร้อยหก หลังคาเรือน แต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ พื้นที่บริเวณอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย หมู่ที่ แปด และหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลป่าซาง บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่ หลังคาเรือน อำเภอบ้านหลวงหมู่ที่สอง ตำบลโชคชัย บ้านเรือนได้รับผลกระทบ สอง หลังคาเรือน ด้านกำนันผู้ใหญ่บ้าน อปท.และสำนักงานปภ.สาขาเชียงของ สำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือต่อไปนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจ Top Not News นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง พัดถล่มโรงเพาะชำฐานเรียนรู้การผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากเศษวัสดุเหลือทิ้ง พื้นที่หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลนาทราย อำเภอลี้จังหวัดลำพูน ก็สร้างความเสียหายอย่างที่เห็นกันในขณะนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ที่พัทยา ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ได้เกิดน้ำท่วมหนักรอระบายนะครับคืนของที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่บางละมุง ชลบุรี ได้เกิดฝนตกหนักเป็นเวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมง ทำให้น้ำท่วมขังหลายจุด บริเวณพื้นที่น้ำท่วมขังเป็นประจำนะครับ เมื่อเกิดฝนตกหนัก ซึ่งนะครับน้ำท่วมในครั้งนี้สูงประมาณ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร ที่บริเวณพื้นที่ซอยเขาน้อย ซอยเขาตาโล ถนนเลียบทางรถไฟและถนนสุขุมวิทพัทยาใต้และแยกพะเนียดช้างนะครับ แยกมุมอร่อย ทำให้ประชาชนที่ผ่านบริเวณเส้นทางน้ำท่วม ไม่สามารถผ่านไปมาได้นะครับ จึงจอดรถรอน้ำรอระบาย ขอบคุณที่มาจากสยามชนนิวส์ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดพะเยา ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็เกิดพายุลูกเห็บหลายอำเภอของจังหวัดพะเยา หลังคาถูกแรงวาตภัยพัดถล่มได้รับความเสียหาย ในพื้นที่บ้านหนองกลางหมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านมาง หมู่ที่ สอง ตำบลซา อำเภอเชียงม่วน แรงลมพัดหลังคาได้รับความเสียหาย หก หลัง บ้านท่าฝาใต้หมู่ที่ สอง ตำบลซา บ้านเรือนเสียหาย สอง หลัง ด้านองค์การบริหารส่วนตำบล แต่ละตำบลเร่งสำรวจความเสียหาย และให้ความช่วยเหลือนะครับขอบคุณที่มาจากผู้จัดการออนไลน์เพจที่นี่เมืองปง อำเภอปง จังหวัดพะเยา เรามาดูในด้านของผลกระทบ จากพายุฝนฟ้าคะนอง ลูกเห็บตก น้ำท่วมขังรอระบาย รวมถึงในด้านของผลกระทบ จากวาตภัยลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันนะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าฝนร้อยละสามสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ และขอนแก่น อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมาก อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออก ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากระนอง พังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ